ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ขับดีและนั่งสบายนะฮะ ออปชั่นครบๆนะฮะ วันนี้นะครับ ผมบอกเลยเพชรยนต์นำเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าหายากมากครับ สภาพนี้ได้เป็นสีขาวหนึ่งเดียวในเพชรยนต์ครับ ตัวนี้ Honda CRV 2.4e นะครับ ปี 2021 สีขาวมุกนะฮะ เลขไมล์60,000 กิโลครับพี่นะฮะ รถมือเดียวสภาพนางฟ้า ราคาพิเศษนะฮะ ราคาเบาๆ ไม่ข้าม 800,000 แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนอยู่ที่ 10,000 นิดๆนะครับ รถปีใหม่ๆ ปี 21 แบบนี้สนใจเข้ามาดูรถได้ครับ ได้เป็นรถ 7 ที่นั่ง ภายในบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะฮะ บอกว่าใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะ วันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถ SUV นะฮะที่ขับดีนั่งสบายออปชั่นครบนะครับ ราคาน่าครบ วันนี้นะฮะเพชรยนต์ครับผมนำมาให้แล้วนะ มีรถเข้าใหม่ที่ต้องบอกว่าหายากมากในสภาพนี้นะครับ รถสวยจริง คันนี้เป็น Honda CRV ครับ 2.4 ตัว E ปี 2021 ครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ เชื่อได้ว่าหลายๆ คนกำลังมองหาอยู่นะฮะ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้ ใครอยากได้นะครับ รถมือเดียวนะฮะ สภาพนางฟ้านะครับ ราคาพิเศษนะฮะ ราคาเพียง 799,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว E เนี่ยเพชรยนต์มีอยู่ประมาณ 801,000 802,000 นะ แต่คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะฮะสดๆ ร้อนๆ 799,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 เท่านั้น รถสภาพสวยใหม่กริบได้เป็นสีขาวแบบนี้นะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ ถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่งมีมาให้จอทัชสกรีนนะฮะ กล้องถอยนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร แรงแต่ประหยัดนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความคุ้มค่าวันนี้ผมมาบอกต่อกันแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นฮะ 2.29% นะครับผ่อนที่ตามไฟแนนซ์กำหนดนะครับ หรือใครจะเลือกผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 3.99%เท่านั้นนะครับ 3.99 เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อน 13,000สำหรับใครที่ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับ สนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับมีการจัดไฟแนนซ์ผ่านการจัดไฟแนนซ์มาแล้วเนี่ยมากกว่า 8 ปีครับ เชื่อได้ว่านะฮะจบรถกับผมเนี่ยนะฮะคุ้มค่าแน่นอนผมบริการดีจริงๆนะครับใครสนใจนะครับประสบการณ์ไฟแนนซ์ผมก็สูงมากนะฮะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอ่ะมาดูในเรื่องของโครงสร้างกันก่อนนะครับ ภายนอกเนาะตัวนี้นะฮะฝากระโปรงหน้าครับออกแบบค่อนข้างสวยเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยชัดเจนครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะฮะได้ในเรื่องของไฟหน้า LED ครับสวยจริงไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะฮะแล้วก็ในเรื่องกระจังหน้าครับเป็นสีดำตกแต่งด้วยสีโครเมียมเข้ามาแบบนี้รูรังผึ้งครับตัวนี้จะเป็นแบบ minor change จะเป็นเหมือน เป็นตารางแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่เหมือนตัวก่อน minor change นะมันจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับรถสวยทะเบียน 5971 นะฮะ มีในเรื่องของความสวยหรูนะครับแต่ทรงสปอร์ตเข้ามาด้วยนะฮะสำหรับคันนี้จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดสนิทแบบนี้นะฮะไม่อ้าออกนะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ล้อแม็กสวยๆครับเป็น two-tone ปัดเงามาให้แล้วนะฮะร่องลึกจะเป็นสีดำนะแต่ว่าตัวปัดเงาเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะครับยางในปียางปี 23 นะครับยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะนี่นะครับสภาพโดยรวมสวยไม่มีบุบนะฮะ ไม่มีบุบล้อแม็กสวยๆนะครับในเรื่องของด้านข้างฝั่งนี้ก็สวยจริงนะฮะ มือเปิดประตูนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็น smart keyless นะฮะกระจกมองหลังครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวมี LaneWatch มาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับรวมถึงนะฮะกระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้นะครับโลโก้ Honda ชัดเจนในกระจกครับอันนี้กระจกแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะฮะตัวนี้สวยจริงนะครับมือเปิดประตู keyless นะฮะด้านหลังไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนำรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่านานๆนะฮะจะเข้ามาทีถ้ายิ่งเป็นสีขาวเนี่ยหายากมากนะบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ครับไฟท้ายได้เป็น Full LED มาแล้วนะฮะ เป็นแบบคล้ายๆกับรูปทรงบูมแมลงนะบูมแมลงอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะคาดเอวด้วย ตัวโครเมียมนะครับแล้วก็ Honda โครเมียมนะฮะคาดเอวมาให้แล้วนะครับโลโก้ CRV ครับรวมถึงโลโก้ iVTEC นะฮะสวยจริงนะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง2จุดนะครับเปิดนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันเป็นไฟฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าเปิดง่ายๆครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสเบาะสามารถพับเรียบได้นะครับภายในค่อนข้างสวยเนาะไมล์แค่ 60,000 นะฮะใช้งานน้อยจริงๆนะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับใช้งานแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะถ้าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้ครับแนบชิดแบบนี้นะฮะไม่อ้าออกนะไม่อ้าออกเหลี่ยมสันโคมโป่งซุ้มล้อครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ล้อแม็กสวยๆครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะฮะทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับภายในด้านหลังก็สวยมากนะครับนี่มีแอร์ตอนหลังให้นะครับมีแอร์ตอนหลังให้นะฮะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยยันอักขระใดๆแล้วก็ที่สำคัญมีแอร์ให้ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับปรับพัดลมแรงพัดลมได้จากด้านหลังนะครับแอร์หลังตรงนี้ก็มีมาให้ครับ รวมถึงมีที่เสียบพวก USB อะไรต่างๆนะครับครบเซตเบาะหนังก็เต่งตึงนะครับรถใช้งานไปแค่ 50,000 โลเนี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับใช้งานน้อยจริงได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะเปิดเข้ามาภายในครับตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยออกแบบเป็นโทนสีดำมี one touch นะฮะในเรื่องของการปรับรถกระจกครับเป็น one touch 4บานนะฮะมีในเรื่องของปุ่มล็อกกระจกครับ central lock ปรับองศากระจกนะฮะปรับพับกระจกไฟฟ้า push start ครับคันนี้มีมาให้นะฮะมีเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากด้านในนะครับปรับไฟสูงต่ำนะฮะเป็น manual นะฮะที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังคันนี้เต่งๆตึงๆอยู่เลยนะยังเต่งตึงอยู่เลยนะครับได้เป็นสีดำสภาพสวยจริงนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับออกแบบเป็นพลาสเป็นหุ้มหนังมาแล้วนะหุ้มหนังมานะฮะแบบ soft touch นะครับทำความสะอาดได้ง่ายผิวเรียบนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับมี cruise control ให้นะฮะตัวนี้แต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะฮะปุ่ม multifunction ก็เพิ่มเสียงลดเสียงครับสั่งงานด้วยเสียงครับรับสายวางสายนะฮะ Lane Watch กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูภายในนิดนึงนะฮะ อ่ะ นี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็น keyless นะครับเป็น keyless แบบนี้นะครับมีในเรื่องของเลขไมล์ 66,151 กิโลนะครับถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกจความร้อนนะฮะตรงนี้จะเป็น เกจน้ำมันนะครับน้ำมันก็อยู่ประมาณครึ่งถังอยู่ตอนนี้นะครับช่องแอร์ทั้งข้างหน้านี่มีทั้งหมด4ช่องนะมีทั้งหมด4ช่องเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ push start นี่เห็นไหมฮะสวยจริงนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 3.997 ปีนะหน้าจอครับ touch screen มีมาให้นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็มีแอปต่างๆให้เลือกใช้ตรงนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ volume นะฮะสามารถปรับตรงนี้ได้นอกเหนือจากตรงนี้เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับมีในเรื่องของ Air Digital Auto ครับแยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาเห็นไหมฮะด้านบนเห็นไหม ซ้ายขวาเลยนะครับสวยจริงนะฮะเกียร์ออโต้ครับนะฮะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับแล้วก็มี Eco Mode นะฮะมีในเรื่องของโหมดต่างๆไว้ให้ใช้งานนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยช่องเก็บของสำเนาคู่มืออยู่ครบนะฮะเบาะหนังแต่งๆตึงๆแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานมากนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มจริงๆนะครับมีกระจกนะอันนี้ก่อนนะฮะมีกล้องบันทึกหน้าให้นะครับกระจกมองหลังครับตัดแสงอัตโนมัติคันนี้ก็มีมาให้แล้วม่านบังแดดครับพี่ๆตัวนี้ยังไม่ได้ถอดออกเลยนะครับยังไม่ได้ถอดออกนะสำหรับตัวม่านบังแดดนะฮะมีกระจกให้นะครับยังไม่ถอดถุงพลาสติกออกแล้วก็มีกระจกให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะฮะตัวฝ้าเพดานเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งมันนุ่มนะฮะสัมผัสแล้วมันดูแบบ soft touch soft touch นุ่มๆเลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มจริงนะครับคุ้มจริงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับแล้วก็ ห้องเครื่องเสร็จก็มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับมา พารับชมนะฮะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันก่อนนะ เอาละครับพอเปิดเข้ามาในห้องเครื่องนะฮะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะนี่คือสภาพเครื่องยนต์แรกเข้านะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆยังสวยและสะอาดยังใสกริบนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับ หัวน็อตเบ้าโช้คนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับรถสวยพร้อมใช้งานจริงๆนะฮะสภาพดีมากนะครับดูเครื่องก่อนนะหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับทุกรอยนะฮะทุกจุดนะครับมีตา QC อยู่ครบนะฮะ ห้องเครื่องสวยมากนะฮะสำหรับคันนี้เดิมโรงงานแน่นอนครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะฮะ 173 แรงม้าครับ ได้เกียร์อัตโนมัติครับ CVT นะฮะ ขับขี่นุ่มเงียบและประหยัดสุดๆเลยนะครับระบบการสั่นสะเทือนนุ่มหนึบนะฮะ เหมาะทั้งวิ่งในเมืองและเดินทางไกลนะครับ พวงมาลัยก็เบาควบคุมง่าย เข้าโค้งมั่นใจ ระดับเสียงเนี่ยภายในเงียบมากนะครับนะฮะในคลาสเดียวกันกับตัว รถหรูๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ สวยมากนะฮะไม่ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะไม่ค่อยกินน้ำมันมากเท่าไหร่นะครับมาดูสภาพโดยรวมฮะตัวนี้นะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลเนาะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับน้ำมันเครื่องซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ถ้าเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้นะฮะถ้าเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้เลยนะครับตัวนี้สวยจริง จุดเชื่อมต่อครับระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแก้มข้างนะฮะไม่มีเปลี่ยนมานะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับตัวนี้จะต้องเป็นของนะฮะสแตนเล่นะครับเป็นซัพพลายเออร์ของรุ่นนี้นะครับบริษัทสแตนเล่คือซัพพลายเออร์นะฮะคานบนหม้อน้ำครับไม่มีบิดเบี้ยวนะมาดูไฟฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่โลโก้ชัดเจนครับสแตนเล่เอามือถูให้ดูเลยนะครับแก้มข้างไม่เปลี่ยนนะฝากระโปรงหน้าเดิมครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะเหลี่ยมสันคมนะฮะฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับสภาพโดยรวมสวยจริงนะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้นะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มจริงนะฮะมาดูด้านข้างกันครับจะให้ดูในเรื่องของโครงสร้างสปอตเมดอาร์คนะครับเปิดเข้ามาด้านในเนาะนะฮะนี่ คุ้มๆครับเห็นไหมฮะเรียงกันเป็นตับครับประกบกัน3แผ่น 1 2 3ครับยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะว่ารับซื้อคืนจนเต็มจำนวนนะเหลี่ยมด้านข้างสวยๆนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะนี่ผมจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะครีบ robot ครับมีอยู่ครบแบบนี้นะครับมีอยู่ครบแบบนี้นะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะทักหาผมได้โดยตรงโทรมาที่ 0825713369 ครับ add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะคันนี้ราคาดีด้วยนะครับ 799,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ได้รถปี 21 ไปใช้งานนะครับนี่ สวยๆนะครับ จุดเชื่อมต่อโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ สวยมากนะฮะเปิดไฟฟ้าง่ายๆนะครับไฟเดิมนะฮะเป็นของสแตนเล่นะซัพพลายเออร์ชัดเจนนะครับซัพพลายเออร์ชัดเจนนะครับ นี่สวยมาก ได้คันนี้นะฮะ ให้ดูเม็ดอาร์คนี่ครับแล้วก็ครีบ robot นะครับดูความเดิมของเขานะก็สภาพดีจริงนะครับดีจริงไหมแค่ 60,000 ประตูเนี่ยด้านหลังสามารถเปิดได้ 90 องศาเลยนะครับเปิดตั้งฉากแบบนี้ได้นะครับเปิดตั้งฉากแบบนี้ได้เลยนะครับสนใจนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะฮะโทรมาที่ 25713369 นี่คือรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่ เดิมทั้งคันแน่นอนครับ ผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้1ปีนะครับ พร้อมกับนะฮะดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 3.997 ปีนะ ปกติแล้วอยู่ที่ 4.79 นะ หายไปเยอะเลยนะครับ หายไปเยอะนะฮะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมานะครับ ราคาและโปรโมชั่นสามารถ ทักไลน์นะครับ มาคุยกันทางไลน์ได้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 799,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะ แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทตลอดสัญญานะฮะ 84 งวด จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศครับ มีทีมงานบริการถึงหน้าบ้าน รับประกันนะฮะ ไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วมนะฮะ ไมล์แท้นะครับ อยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจนะครับ ผมมีของแถมมากมายเลยนะฮะ พร้อมกับ ฟังก์ชัน พร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับ อย่างเช่นดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับ สรุปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น Honda CR-V 2.4e คันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้งานนะฮะ อยากได้ SUV ที่ขับดี แรงพอดีนะครับ ไม่จุกจิก ออปชั่นครบ ใช้งานได้ยาวๆ ราคาจับต้องได้ ฟรีดาวน์ขับกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะสามารถเอาไฟแนนซ์ผ่านภายในวันได้เลยนะครับ สนใจรีบติดต่อหาผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ